ข้าขอโทษนะ
เชื่อก็โง่ละ
เฮ้อ ข้าไม่โทษเจ้าหรอก ข้าก่อเรื่องให้เมืองนี้นับครั้งไม่ถ้วน สร้างฮีโร่ที่ดันกลายพันธุ์เป็นวายร้าย หลอกลวงร็อกแซน ส่วนเพื่อนสนิทมินยอน ข้าก็ใจดำใส่ ขอร้องอย่าปล่อยให้เมืองนี้ อย่าปล่อยให้ล็อกแซนต้องมารับกรรมในสิ่งที่ข้าทำเลย
ข้ายอมอภัยให้
มินยอนไอ้เจ้าปลามาหาเปลืองเอ้ย
มัวรออะไรล่ะ รีบไปกันดีกว่านะ
<laughs> ปลอมสเนียนเชียว <laughs>
ขอให้โชคดีนะ
กลัวจะโชคเลือดมากกว่ามั้ง
เดี๋ยวว่าไงนะ
ชาวเมโทรขี้แพ้ทั้งหลาย นี่คือหอคอยเมโทรทาวเวอร์ ว่ากันว่าเป็นสัญ